สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำดวนค่ะ วันนี้เราก็ได้คะแนนมาครบแล้วนะคะ ควานลิก็ได้ไป ซื้อสังกะสีนะคะ ที่ร้านวัสดุมาแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ๆเขามาส่งแล้วนะคะ มีสังกะสีนะคะ แล้วก็ตะปูนะคะ แล้วก็ ไม้ที่ยังขาดนะคะ ตอนแรกคิดว่าไม้ครบแล้วนะคะ แต่พอ มาดูอีกทีนะคะ วัดดู ละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือยัง ขาดไม้อยู่นะคะ ก็มี อ๋อเดี๋ยวจะไปลงตรงนู้นนะคะ ตรงนี้สังกะสีก็เอาลงไว้ที่บ้านนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะเอาไม้ไปลงไว้ที่ตรงที่จะทำเกยนะคะ แล้วเดี๋ยวควาลี่ก็จะมา สรุปนะคะ ให้อีกทีนึงว่า คุณพ่อคุณแม่สมทบมาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะคะ ค่ะแล้วก็ตรงนี้ให้พี่ๆเขามา เอาไว้ตรง เอาไม้มาไว้ตรงนี้เลยนะคะ ตรงที่ จะ จัดทำเกยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรทำร่มบ้านพักให้กับลำดวนนะคะ ตรงนี้นะคะ ตอนแรกเรา จะทำ ถัดจากน้องใบบุญนะคะ ไปทางนู้นนะคะ แต่ว่า เนื่องด้วยว่าเดี๋ยวจะมี ช้างเข้ามาเพิ่มอีกนะคะ เนื่องจากบริษัทจะเปิดแล้ววันที่1 มีนาคมนี้นะคะ ก็เลยขยับออกมาทำด้านนอกนะคะ ตรงนี้ก็จะติดเป็นถนนเลยนะคะ ติดเป็นถนนเลย ตรงนี้นะคะ จะติดเป็นถนนนะคะ ทางเข้าออกนะคะ ก็ ยอดสมทบนะคะ ทั้งหมดที่ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านทั้งอุดหนุนผลไม้แล้วก็สมทบมาโดยตรงนะคะ ก็จำนวนนะคะ จำนวนทั้งหมดนะคะ 9,080 บาทนะคะ ก็ควาลี่ได้ซื้อไม้นะคะ แล้วก็ตะปูไปที่เป็นเสาและโครงหลังคาไปในชุดแรกนะคะ 3,000 ขอบคุณค่ะ 3,780 นะคะ แล้วก็ในรอบนี้นะคะ 4,810 บาทนะคะ รวมทั้งสิ้น 8,590 บาทนะคะ เหลือคะแนนนะคะ 490 บาทนะคะ ที่เหลือควาลี่ก็จะ รอดูนะคะว่าพอทำเสร็จแล้วจะมีบานปลายไหมนะคะ จะมีบานปลายไหมจะต้องซื้ออะไรเพิ่มไหมนะคะ ก็ จะได้จัดทำนะคะ จะได้จัดทำ บ้านพักให้กับพังลำดวนนะคะ ในวันที่ 22 นะคะ 22 เป็นวันอาทิตย์ที่ 22 มกราคมที่จะถึงนี้นะคะ ก็ฝากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวพอบ้านของลำดวนเสร็จแล้วนะคะควานลิก็จะมาอัปเดตอีกทีนะคะ อันนี้ก็หลุมก็คือขุดไว้แล้วนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ รอพี่ๆควานนะคะ น้องชายเนาะกับหลานด้วยนะคะ วันอาทิตย์เขาหยุดงานเขาก็จะมาช่วยกันนะคะ เนื่องจากว่าควานลิก็ไม่ได้มีค่าช่างนะคะ ก็ไม่ได้มีค่าช่าง ก็จะมีพ่อควาน มาช่วยกันนะคะ มาช่วยนะคะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะ สาธุบุญนะคะ กับ คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่ส่งมอบความเมตตานะคะ มาให้กับพังลำดวนนะคะ ครอบครัวพังลำดวนให้ได้มีบ้านพักนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณในน้ำใจนะคะ ที่มีต่อครอบครัวช้างตกงานนะคะ ก็บุญบารมีที่ท่านได้เมตตานะคะ ก็ขอให้ ท่านและครอบครัวนะคะ จงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ พระครูประกรรมบารมีโคจสารนะคะ ตามปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ให้ท่านมีแต่โชคดีนะคะ มีแต่ สิ่งที่เป็นสิริมงคลเข้ามาในชีวิตนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้ามาตรงกลางหมู่บ้านเรานะคะ ตรงกลางหมู่บ้านเรานะคะ อันนี้พี่บุญจันทร์นะคะ บุญจันทร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเลยนะคะ ตรงนี้เป็นถนนเลย นะคะ ก็จะออกไปอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักที่นอนลำดวนพอดีเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆเลยนะคะ สามารถแบบ อาบน้ำ ที่ก๊อก ตรงนี้ได้นะคะ <laughs> หรือจะไปที่อ่างที่เขาจะเตรียมไว้ให้ได้นะคะลำดวนก็เพิ่งอาบน้ำมาเมื่อกี้นะคะ คุณตาก็กำลัง ตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าให้นะคะ หญ้าจะมาให้กับลำดวนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่พักที่นอนของลำดวนพอดีเลยนะคะ แล้วก็แถบนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านพักนะคะ เป็นบ้านพักของควานช้างนะคะ แล้วก็ทางนู้นนะคะ หลังคาสีแดงๆนะคะ ก็คือนะคะ ด้านหน้าของปางนะคะ ทางเข้าปางเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ฝากติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้พังลำดวนด้วยนะคะ เดี๋ยว วันอาทิตย์นะคะ หรือไม่ก็วันจันทร์นะคะ ควาลี่ก็จะมาอัปเดตนะคะ บ้านนะคะ ของพังลำดวนให้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ